สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ คลิป TikTok เวลาเพื่อนแชร์มานะครับผ่านใน Messenger นะครับ แล้วเวลาเรากดเข้าไปดู มันจะเด้งเข้าสู่หน้านี้นะครับ แล้วเวลาเราจะดูคลิปนี้ มันก็จะพาเราเด้งไปหน้า App Store นะครับ ก็คือให้เรา ดาวน์โหลด TikTok หรือว่ากดเปิด TikTok จากใน App Store นะครับ ซึ่งวิธีการแก้นะครับก็ง่ายมากๆ เพียงแค่ ให้เรา ย้อนกลับไปที่ Messenger หน้าหลักนะครับ แล้วสังเกตตรงขีดสามขีดมุม ซ้ายบนนะครับ กดเข้าไป แล้วไปที่รูปเฟืองนะครับ ขวามือบนนะครับ ให้ทำการเลื่อนหา คำว่ารูปภาพและสื่อนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วจะมีอยู่สอง เมนูนะครับ ให้เราทำการเปิดตรงเมนูคำว่าลิงก์นะครับ ที่มันจะเขียนว่าเปิดเบราว์เซอร์ภายนอกนะครับ อันนี้ให้เปิดไว้ เสร็จแล้วเราลองไปกดลิงก์ใหม่กันนะครับ ย้อนกลับแล้วก็เสร็จสิ้น กลับไปที่ลิงก์ที่เพื่อนแชร์มาครับ กดเข้าไปได้เลย นี่มันก็จะเด้งเข้าสู่ หน้า TikTok เลยนะครับ ก็กดดูคลิป
แค่คิดถึงเธอทุกนาทีที่จริงยังน้อยไปหาก
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ